สวัสดีค่ะ อันมื้อนี้สิพามาเบิ่งวัดเนาะจ้า วัดที่ว่าอันอยู่เมืองโยเนซาวะ จังหวัดยามางาตะค่ะ ที่อันสาวอุบลอยู่เมืองโยเนซาวะเด้อค่ะ ข้างหลังนี่จะเป็นวัดนะจ้า เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ทางหลังนี่ก็สิเป็นทางย่างเข้ามาเด้อค่ะ ย่างเข้ามานี่ วัดอยู่ทางในนี่จ้า มื้อนี้อากาศหนาวลม บ่ได้ปิดผ้าปิดจมูก เนี่ยค่ะ ข้างหลังนี่งามงามจะพามาเบิ่งดอกซากุระนำจ้ะ แต่จักสิบานหรือบ่บานยังบ่รู้เดี๋ยวพามาไหว้พระก่อนเด้อค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้น้ำตรงนี้อ่ะ ก่อนที่เขาจะเข้าไปไหว้พระ เขาจะต้องมาแบบล้างมือบ้วนปากอิหยังก่อนจั่งซี้นะคะ เดี๋ยวเบิ่งพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ ก่อนสิเข้าวัด ก่อนสิเข้าวัดต้องเฮ็ดแบบนี้จ้ะ ล้างแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วก็ถึงสิ แล้วก็ถึงสิย่างเข้าไปในวัดไหว้พระจ้ะ ค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นก็สิมาช่วงหน้า อั่น ถ้าเป็นหน้าปีใหม่ ช่วงหน้าเทศกาลปีใหม่น่ะจ้ะ เพิ่นก็สิมา ไหว้พระขอพรค่ะ เขาก็จะโยน โยนเหรียญ เหรียญเข้ามาในนี้ค่ะ เหรียญในช่องนี้ เหรียญโยนเหรียญเข้าไปในนี้จ้ะ ข้างในวัดก็จะเป็นอย่างงี้ จะบ่คือวัดจะบ่คือบ้านเรานะคะ วัดเขาจะบ่คือบ้านเรา จะเป็นแบบนี้ค่ะ ข้างในวัด คนที่จะมาเฮ็ดบุญก็แค่ โยนเหรียญลงในล็อกไม้นี่จ้ะ แค่นี้แหละ แล้วก็ไหว้แค่นั้นค่ะ อั่น เมืองโยเนซาวะนี่ทางประวัติศาสตร์ยังบ่ค่อยรู้ปานใดเด้อจ้า ต้องขอโทษหลายหลาย พู้นนำพู้นเป็นที่ไหว้พระนะจ้ะ ก่อนจะเข้าก็ต้องล้างมือล้างไม้กัน แล้วก็ถึงเข้าไปไหว้พระทางในเด้อจ้า นี่ก็จะอาจจะเป็นแบบว่าเหมือนกับการสู้รบเหมือนประวัติศาสตร์ทางบ้านเราอยุธยาอิหยังจั่งซี้ล่ะค่ะ เขาก็จะเป็นมีแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นอิหยังนะ เสี่ยงเซียมซีบ่ นี่ก็จะเป็นเมืองโยเนซาวะเด้อจ้า ที่สาวอุบลอยู่ ช่วง เอ่อ ถ้าเป็นดอก ดอกซากุระบานแม่นบ่คะ จะบานงามงามนี่ยังบ่บานเลย ข้างบนนี่เขาก็สิขึ้นไปปูเสื่อปูหยังกินข้าวกินปาร์ตี้หยังกันทางเทิงอะจ้ะ ซากุระ ซากุระต้นนี้บานแล้วจ้ะ อือ อยู่ในต้นนี้บานแล้ว สาวอุบลอยู่เมืองโยเนซาวะเด้อจ้า ต้นนี้ก็ยังบ่ค่อยบานส่ำใด ยังบ่บานเลย ยังบ่ค่อยงามปานใดเนาะจ้า อันถ้าปกติซากุระบานแม่นบ่คะ ตรงนี้นะจะงามงาม ขาวงามอ้อมไปทางเทิงเขาก็จะ พวกเขาก็จะมากินเหล้าปาร์ตีกันทางเทิงอะจ้ะ งามงาม ฝั่งทางนี้ก็จะงามจะขาว ดอกซากุระยังบ่บานเลย เดือนสี่อะ ยังบ่บานเลยจ้ะ ใต้นั่นก็สิเป็นป่าเป็นคลอง นก เวลาซากุระบานนี่จะงามงามค่ะ งามอีหลี ตาออนซอนเนี่ยซากุระจะบาน บานงามแบบเต็มศอก อันนี้เป็นวัดเด้อจ้ะ วัด วัดที่ว่าเมื่อสาวอุบลอยู่โยเนซาวะน่ะจ้ะวัดนี่ แต่ว่าอันนี้ข้างหน้าตรงไปนี่ก็เป็นวัด นี่ดอกซากุระยังบ่บานเลยค่ะ เดี๋ยวบานสิมาให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้า รูปนี่ก็สงสัยเป็นประวัติศาสตร์ของเมืองโยเนซาวะน่ะจ้ะ เขาก็จะมีเขียนบอกคือประวัติศาสตร์บ้านเราอะเนาะ เมืองอยุธยา เมืองสุโขทัย อิหยังจั่งซี้ค่ะ แต่ว่า สาวอุบลยังบ่ค่อยรู้ปานใดอะจ้ะ อยู่ แต่นี่เดี๋ยวสิพาไปกิน อั่น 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 อิหยังนะ คอนยากิ ข้างในอะจ้ะ โอ๊ย อั่น พอเกิดโควิดปุ๊บ ร้านนี่ปิดหมดเลยค่ะ ร้านปิดเลยเขาบ่ขาย ปกตินี่ร้านจะเปิด เปิดทุกมื้อ โอ้ บ่ขายจ้า บ่ขาย โควิด บ่แตกต่างจากบ้านเราเลยเนาะ เนี่ย ปิด บ่ได้กินซ้ำบาดนี้ บ่ได้กินแล้วจ้า เฮ้ย สาวอุบลก็ถ่ายต่อบ่ไหวแล้วค่ะ หนาว มือเย็นหมดล่ะ โอ้ย ยังไงเข้าบ้านก่อนเด้อค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อค่ะ ช่องน้อยๆของสาวอุบล แม่บ้านญี่ปุ่นเด้อค่ะ ดอกซากุระบานแล้วก็เดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่นะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ